คนที่ชอบเสื้อผ้าสีดำมีนิสัยแบบไหนกัน ถ้าว่ากันด้วยเรื่องสีเสื้อผ้าแล้วแล้วก็คนที่ชอบสวมเสื้อผ้าสีดำมากกว่าสีสดใส มักเป็นคนที่มีนิสัยแข็งกร้าวค่ะ กลุ่มนักวิจัยด้านจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะคะ เขาทำการทดสอบนักศึกษา ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ โดยสอบถามว่าแต่ละคนชอบสีดำหรือว่าสีขาว จากนั้นก็ให้ทุกคนทำแบบสอบถามทางจิตวิทยา วัดระดับนิสัยแข็งกร้าว ผลที่ได้ก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของคนที่ชอบสีดำเป็นคนที่มีนิสัยแข็งกร้าวค่ะ อย่างไรก็ตามอย่างที่เราเห็นนะคะในประเทศไทยนะคะ นักกฎหมายหรือว่าผู้พิพากษาของเรานะคะ ต้องสวมเสื้อผ้าสีดำ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความน่าเกรงขามของผู้พิพากษานั่นเองค่ะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วคนที่มีของติดตัวเป็นสีดำไปหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิการองเท้ากรอบแว่น ก็เป็นคนค่อนข้างแข็งกร้าวหรือไม่ก็เป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากค่ะ แต่ในทางกลับกันค่ะ คนที่ชอบเสื้อผ้าสีขาวเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนผ่อนตามค่ะ แต่ก็ไม่ทุกคนนะคะ ไม่เสมอไปค่ะ แค่ แปดสิบ